พื้นที่กิจกรรมของ THEPARQLIFE เต็มไปด้วยความครึกครื้นจากบรรดาน้องๆนักเรียน โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลที่เดินทางมาร่วมกิจกรรม BIGDAY and ten Year Anniversary ฉลองครบรอบ สิบ ปีมูลนิธิ Saturday School ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรด้านการศึกษาของข่าวหุ้นธุรกิจ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนายสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
มูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์เนาะทางกทมก็ทำงานร่วมกัน เปิดพื้นที่โรงเรียนของเรามีทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งเนี่ย ตอนนี้ก็ร่วมมาประมาณ ห้าหกสิบ แห่งแล้ว ผมว่าเราก็เป็นพื้นที่สำคัญ เด็กๆก็มาเรียนกับกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ ห้องเรียนนี้ก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย เพราะเรามีห้องอยู่แล้ว ก็แค่เปิดเพิ่มขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ให้อาสาสมัครเข้ามามากขึ้น การเรียนแบบ Saturday School เนี่ยเด็กรู้สึกสนุกนะ เด็กสนุกเพราะอะไร เพราะว่าเขาได้เรียนในสิ่งที่เขาสนใจ การทำให้คนเก่งขึ้น ทำให้คนมีคุณภาพมากขึ้นก็ต้องมาเริ่มที่การศึกษา ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้คนที่เก่งๆ มามีส่วนร่วมในการศึกษาได้มากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นหัวใจ
พร้อมกันนี้คณะผู้บริหารของข่าวหุ้นธุรกิจ ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในบูธของโรงเรียนวัดเศวตฉัตรและโรงเรียนวัดแสนเกษม โดยมีคุณครูอาสาที่ทางข่าวหุ้นธุรกิจให้การสนับสนุน มาคอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้น้องๆได้ฝึกฝนทักษะการสนทนาภาษาอังกฤษที่เรียนมาตลอด สอง เดือน จากโครงการ Saturday School Bangkok ครั้งที่สี่
I'm Pusin. I'm eleven, uh, ten years old, and I'm from Wassawitashut.
So you're here because you studied English in the program. How do you feel about studying English?
Pretty good. I like it.
Do you think you're going to use English in the future when you grow up?
Probably yes. Going to uh, America and s- probably study.
Okay, what do you want to be when you grow up?
A teacher.
A teacher, an English teacher?
Yes.
Now, what do you want to say to your English teacher, Crew First, that taught you English? What was your favorite thing? What do you like about her class?
Her class was fun. Thank you for teaching me and letting me lo- know English.
งานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการร่วมกันขับเคลื่อนสังคมของข่าวหุ้นธุรกิจ ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างมูลนิธิ Saturday School เพื่อช่วยยกระดับการศึกษา ผ่านการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งถือเป็นทักษะสำคัญที่น้องๆสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ก็ขอบคุณทาง partner ข่าวหุ้นนะครับที่มาสอนเด็กๆนะครับไปด้วยกันนะครับโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยที่เรามีข้อมูลอยู่มากมายทั่วโลกหรือว่ามีเทคโนโลยีที่เริ่ม disruption ต่างๆเนี่ยผมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เด็กๆเขาจะได้ต่อยอดการเรียนรู้ของเขาไปถึงโลกกว้างไปจนถึงการใช้ เอ ไอ หรือการใช้เครื่องมือต่างๆที่เพื่อที่จะค้นหาข้อมูลก็ดีหรือว่าเพื่อที่จะทำให้งานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพก็ดีเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆครับก็อยากจะให้ ข่าวหุ้นนะครับมาร่วมกับเราต่อไปนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเด็กๆน่าจะได้ความรู้แล้วก็ทักษะดีๆกลับไปไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองครับ
หลังจากนี้ข่าวหุ้นธุรกิจยังคงยึดมั่นพันธกิจในการดำเนินงานเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ โดยเฉพาะทักษะภาษาอังกฤษที่ถือเป็นทักษะสำคัญในการช่วยปูพื้นฐาน และสร้างภูมิคุ้มกันด้านการศึกษาให้กับน้องๆ เพื่อนำไปต่อยอดและปรับใช้ในอนาคต